เมื่อประมาณสองวันก่อนนะ เอ่อ มันมีเพื่อนใน Facebook เอ่อ ไปแชร์ เพจของสายฝอในต่างประเทศนะ ชื่อว่า Nancy สะใภ้เยอรมันนะคะนะ เออ แล้วก็เลยเข้าไปไปดูนะ ว่านางบ่นอะไรนะ เป็นภาษาเยอรมันปนภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าไปอ่าน topic นั้น ปกติจะไม่ชอบไปเสือกกับเอ่อเรื่องวุ่นวายของคนอื่นนะ แต่เผอิญมัน pop up ขึ้นมานะ ต้องขอเท้าความก่อนนะ ทีนี้นางก็แบบว่า เออทำ content บ่นผัวแก่นะ เออว่าว่าพาไปแบบประมาณ four star five star hotel แต่ก็ให้นางเนี่ยแบบว่าไปนั่งรถบัสอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วนางก็พูดประมาณว่า โอ๊ยสมัยอยู่ไทยเนี่ยนะ นางเนี่ยแบบชีวิตสบายนะตอนอนุบาลเนี่ยคือว่านางเนี่ยมีอ่ะรถนักเรียนมารับจ้า นะ แต่แบบว่า อืมนะ คือเราจะบอกอะไรอย่างนะ คนที่มีการศึกษา มีการอบรมสั่งสอน มีกาลเทศะนะคะนะ มาจากครอบครัวเนี่ย เออ นะ ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า อันนี้เราเข้าใจนะว่าสมัยเนี้ยทุกอย่าง ทุกอย่างเนี่ยในโซเชียลมีเดียแม่งแบบพยายามจะแบบทำเป็น content น่ะ เข้าใจป่ะ ทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ คือเอาผัวมาด่า เอาลูกมาว่าอย่างเงี้ย คือใครเคยดูรายการของอเมริกัน มันเป็นรายการชื่อว่า Jerry Springer เป็นของพวกชนชั้นต่ำอะในอเมริกานะในอเมริกานะ ทะเลาะกันเย็ดกันแล้วก็ตามหา อ่า พ่อของลูกไม่เจอก็มาออกรายการเพื่อที่จะมาตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ คือเหมือนรายการแบบสาวไส้ให้กากินน่ะ เหมือนตอนเนี้ย พอมันมีโซเชียลมีเดียแล้วก็มีอ่า money in the air นะ that you can earn money from TikTok or you can earn money from Reels from Facebook from YouTube whatever ก็แล้วแต่นะ เออ แม่ง หัดมีกาลเทศะเลยหนึ่งนะ มึง เอ่อ อี Nancy สะใภ้เยอรมัน ยังอยู่กับผัว ผัวยัง support อาหารที่อยู่การกินสามมื้อ ไม่พอใจผัว พูดกับเขา private ไม่ใช่เอาเขาโอ้โห มาถ่ายคลิปด่า พูดไทยคำเยอรมันคำ โอ้โห กูถามหน่อย ผัวมึงนี่ก็คือแบบว่าโคตรใจดีแล้วพามึงไปโรงแรมสี่ดาวห้าดาวเนี่ย แต่ก็คือเขาให้มึงนั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้ามึงไม่พอใจคุยกันนะ private การที่เอาเขาเนี่ยมาด่าทำโซเชียลมีเดียในโซเชียลมีเดียน่ะสายฝอที่มีการศึกษาอย่างกูนะ เออ แล้วกูก็คิดว่ากูมาจาก background ที่ดีกว่ามึง เออ ครอบครัวกูรวยกว่ามึงแน่นอนนะ แต่คือเวลามึงอยู่กับผู้ชาย มึงเจอผู้ชายที่ดีแล้วอะเออ คือ เรื่องขึ้นรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ big deal หรอกนะ มึงหาว่าเขาเอามึงมาลำบากนู่นนี่นั่นนะ ถ้าคือว่ามึงอยากใช้ชีวิตอย่างกูเนี่ย five star hotel อย่างเงี้ยมึงเห็นปะ ที่บราซิลเนี่ยที่บราซิลเนี่ย five star hotel เงี้ยถ้ามึงอยากใช้ชีวิตดี high-end หรูหรานะกูก็เห็นมึงพูดภาษาเยอรมันได้กับผัวมึงพูดอ่าภาษาเยอรมันพูดภาษาไทยปนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ไปทำงานดิ อยากแบบว่าไป holiday แล้วก็ได้นั่งแท็กซี่เหมือนกู ถ้ากูจะไปตรงไหนทีเนี่ยกูนั่งแท็กซี่นะเอ่อผัวกูกับกูเนี่ยนั่งแท็กซี่นะ เพราะว่า holiday เนี่ยนะมาที่โรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ยเออที่ริโอเดจาเนโรเนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินจาก British Airways จนถึงริโอเดจาเนโรเนี่ยแม่งก็แพงอยู่แล้วนะเออค่าตั๋วอ่าบินเที่ยวเดียวไม่มีการต่อ แล้วก็ค่าโรงแรมค่ากินค่ายัดหาเนี่ย ทำไมพวกกูถึงแบบใช้ชีวิต luxury ได้รู้ไหมเพราะว่ากูเนี่ยช่วยผัวกูเนี่ยทำมาหาแดกทำมาหารับประทาน นะ กูเห็นเนี่ยสายฝอเนี่ยที่เขาบอกว่า จะแบบนะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ยกูก็รุ่นเดอะนะสายฝอเนี่ยกูอายุสี่สิบห้าแล้วนะกูอายุสี่สิบห้าเออกูมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยอ่ายี่สิบกว่าปีละนะเออ คือสายฝอรุ่นใหม่เนี่ยอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าในอังกฤษนะกูเห็นนะพวกที่ภาษาไม่แข็งแรงเนี่ยเขาจะมาแบบ ขายแบบของออนไลน์เนี่ยรับของอ่าชิปปิ้งในเมืองไทยแล้วก็มาขายออนไลน์ใน TikTok ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นะหารายได้เลี้ยงลูกไปด้วยอะไรอย่างนี้ บางคนก็ออกไปทำงานพาร์ทไทม์ทำงาน cleaner แล้วว่าทำงานแบบตามร้านอาหารทำงานนวดอ่ะเขาทำงานกันหมดอ่ะคือตลกมากเลยว่ะคือกูเห็นเนี่ยพวกสายฝอชั้นต่ำตลาดล่างเนี่ยเออแม่งไร้การศึกษาไม่รู้จักกาลเทศะไร้มารยาทคือเอาผัวมาด่าเอาผัวมาว่าเอาผัวมานินทาทำ Content ไว้ แม่งไม่มีอะไรจะหาแดกแล้วนะอยากจะเตือนในฐานะที่เป็นสายฝอนะรุ่นเดอะนะอายุสี่สิบห้าปีมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะเออตราบใดเนี่ยถ้ามึงยังอยู่ในชายคาครัวเรือนของผัวมึงเขายัง จ่ายค่าบินเนี่ยค่าที่อยู่แบบคุ้มกะลาหัวมึงเนี่ยสามมื้ออะไรเงี้ย นะมึงอย่าเอาเขามาฉีกหน้าถึงแม้มึงคิดว่ามึงจะหาเงินกลางอากาศอะไรก็แล้วแต่มันสำหรับกูเนี่ยนะมันมันดูเหมือนว่าแบบมึงไม่เคารพว่ามึงไม่เคารพผัวมึงไม่รู้จักคำว่า respect มึงเอาการที่มึงอ่ะจิกหัวด่าผัวดูถูกผัว บ่นผัวนู่นนี่นั่น ทุกคู่อ่ะแม่งคือมันมีปัญหากันหมดมึงเข้าใจป่ะแต่แบบว่า มึงอะมาคุยกันอ่าแบบ private อย่างกูเนี่ยถ้ากูหย่าไปแล้วเออ กูเอาผัวเก่ามาว่าหรือว่ามาเล่าเรื่องในอดีตเนี่ยให้ฟังได้ แต่กับคนที่มึงอยู่กับเขาในปัจจุบันเนี่ยเขายังเป็นคู่ชีวิตมึงเนี่ยกูว่าคนที่แบบมีการศึกษานะมาจากครอบครัวที่ดีเนี่ยไม่ควรจะสาวไส้ให้กากิน แล้วก็ไม่ควรจะแบบไฟในนำออกไฟนอกนำเข้าอะไรเงี้ยนะมันเป็นเรื่องที่คนมีการศึกษามีการอบรมสั่งสอนเขาไม่ทำอืมก็ ฝากอีพวกสายฝอตลาดล่างนะ อยากมีชีวิตไฮโซหรู luxu อะไรก็แล้วแต่นะ มึงต้องไม่ต้องไปรอเกาะควยผัวนะ ออกไปทำมาหาแดกนะ เออ ไปทำงาน part time full time เล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ได้นะ ได้เงินมาเป็นก้อนแล้วก็ไปช่วยผัวมึงน่ะ เออ จ่ายค่าท่องเที่ยวจ่ายค่า เออรถรถแบบแท็กซี่เวลาแบบว่าไปเที่ยวนะ holiday ตามต่างประเทศเนี่ยฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับแบบอีพวกสายฝอชั้นต่ำตลาดล่าง แล้วก็ชอบเอาผัวเอาลูกมานั่งด่านั่งนินทาในสื่อโซเชียลนะ มันบ่งบอกกำพืชการศึกษาสถานะครอบครัว นะวรรณะในสังคมของมึงเข้าใจปะ จากกูอี Rose London นะสายฝอรุ่นรุ่นเดอะฝากเตือนอีพวกสายฝอรุ่นน้องพวกหาแดกนะอ่าการทำ Content ต่างๆเนี่ยจากเลียวนะ อย่าหาทำนะ เออคลิปแบบสาวไส้ให้กากินเห็นแล้วกูแบบหืมนะขนาดกูเป็นผู้หญิงไทยกูนั่งมองอีผู้หญิงไทยกูเนี้ยแม่งชั้นต่ำสงสารผัวฝรั่งแก่ของมึงชิบหายเลยอีเวร